Boya Link ต่อจากนี้นะคะจะเป็น Boya Link เวอร์ชันใหม่ที่อัปเกรดความโปรเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่ซื้อหลังจากนี้นะคะ ก็จะได้ฟังก์ชันใหม่ของเจ้าตัว Boya Link ไปเลยค่ะ เจ้าตัว Boya Link ตัวนี้นะคะ เขาได้มีการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะ โดยเจ้าตัวนี้จะอัปเกรดเป็น Boya Link 2.0 นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมี 4 เรื่องหลักๆ ที่มีการอัปเกรดขึ้นมาให้ค่ะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของ bit rate ค่ะ จากเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 48 กิโลเฮิรตซ์ 16 บิตใช่ไหมตัว 2.0 นี้นะคะเขาก็จะเพิ่มมาเป็น 24 บิตนั่นเองค่ะ แล้วก็จะเพิ่มในระยะของการรับเสียงด้วยนะคะ จากเดิมที่รับได้อยู่ที่ประมาณ 100 เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวางนะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเพิ่มมาเป็น 300 เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเพิ่มในเรื่องของความเสถียรของไมค์เนี่ยมาให้อย่างเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็เรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นั่นเองค่ะ เจ้าตัว Boya Link 2.0 เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้นะคะ แอปพลิเคชันของเราเนี่ยจะชื่อว่า Boya Central นั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะไปตั้งค่าต่างๆ ได้ที่แอปพลิเคชันเลย ถ้าใครไม่ถนัดที่จะกดปุ่มต่างๆ ที่อยู่ตรงตัวไมค์สามารถไปตั้งค่าที่แอปได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือรูปลักษณ์ที่อาจจะมีการเพิ่มเติมในส่วนของ Light Gain Indicator ขึ้นมาค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นการบอกระดับของ gain เสียงนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบเช็คชัวร์แล้วก็ดูได้ง่ายนะคะ ว่าระดับเสียงเนี่ยมันจะมีความดังหรือมีความเบาตามที่เราต้องการมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ฟีเจอร์ของเจ้าตัวไมค์ Boya Link กันนะคะ ต้องบอกว่าฟังก์ชันเดิมๆที่มันดีมากๆใน Boya Link รุ่นก่อนอะในเนี้ยก็มีเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ battery life ที่ค่อนข้างที่จะอึดเลยนะคะ เจ้าตัวรับสัญญาณของเขาเนี่ยจะอยู่ได้ถึง 6 ชั่วโมงค่ะต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง และเจ้าตัวไมค์ตัวส่งสัญญาณเนี่ยจะสามารถใช้งานได้ยาว 10 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราก็นับตามตัวรับสัญญาณเนาะ ซึ่งตัวรับสัญญาณมันก็อยู่ประมาณ 6 ชั่วโมง ก็คือเราตีไปว่าสามารถใช้ได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง 6 ชั่วโมงแล้วกันค่ะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขายังมีอะแดปเตอร์ 3 รูปแบบมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Lightning ที่เอาไว้ใช้กับมือถือ iPhone ที่เป็นช่อง Lightning เดี่ยว แล้วก็มีอะแดปเตอร์ Type C ซึ่งสามารถที่จะใช้กับมือถือ Android ได้นะคะ ที่เป็นช่อง Type C เดี่ยวด้วยนะ แล้วก็จะเป็น iPhone รุ่น 15 ขึ้นไปก็ใช้ได้เหมือนกัน โน้ตบุ๊กที่มีช่อง Type C Thunderbolt ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ รวมทั้งกล้อง Action Cam อย่าง DJI Action เนี่ยก็สามารถที่จะใช้หัว Type C ได้เหมือนกันด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวหัวแจ็ค 3.5 นะคะ ที่เอาไว้ใช้กับกล้องดิจิตอลหรือว่าช่องไมโครโฟนได้นั่นเองค่ะ และก็ยังคงมีในเรื่องของฟังก์ชันโมโนและสเตอริโอนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากให้แบบเสียงจากไมค์ตัวส่งสัญญาณทั้ง 2 ตัวมันรวมเป็นเส้นเดียวแล้วมันมีความดังและคมชัดอะให้เราเลือกเป็นโมโน แต่ถ้าเราอยากที่จะแยกเสียงซ้ายขวา เราก็สามารถที่จะสวิตช์ไปที่สเตอริโอได้นั่นเองค่ะ และเจ้าตัวนี้นะคะเขาก็ยังเป็นระบบ plug and play ด้วยก็คือเสียบแล้วก็ใช้งานได้ทันที แต่ก็แนะนำก่อนนะคะว่าเวลาที่เราเสียบไมค์เข้ากับมือถือของเราอะให้เราปลดล็อกหน้าจอก่อน แล้วค่อยไปใช้แอปกล้องต่างๆ หรือว่าแอปบันทึกเสียงอะถ่ายวิดีโอ หรือว่าบันทึกเสียงนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าแบบเราปัดขวาเข้ากล้องเลยเนี่ย ตัว อุปกรณ์ของเราอ่ะมันอาจจะไม่ได้ detect ไมค์ก่อนนั่นเองนะคะ แนะนำให้ต้องปลดล็อกหน้าจอก่อนแล้วก็ค่อยเข้าแอปค่ะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะ built-in speaker ในตัวอีกด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถที่จะ playback คลิปที่เราถ่ายไว้ โดยไม่ต้องถอดตัวรับสัญญาณออกจากมือถือก่อนค่ะ แต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็จะออกจากอุปกรณ์ของเราได้ปกติเลย อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สะดวกมากค่ะ